ที่นี่แม่หมอฮันชาแนล คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงรายเดือนของทั้ง สิบสอง ราศี คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื่องจากการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในการทำนายดวงครั้งนี้ ข้าพเจ้าใช้ไพ่นาคราชเลขศาสตร์ในการทำนายดวง สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำดวงรายเดือนประจำเดือนเมษาของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ กราบสวัสดีลูกดวงและผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ อันดับแรกเริ่มต้นเราจะไปทำที่ราศีมังกรกันก่อนค่ะ การเงินของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ตอบว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้อาจนำความเครียดมาให้ก่อนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังจะได้ไม่ถึงที่เราหวังค่ะ การเงินอาจจะไม่สมหวังแต่ว่าก็ได้ละค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานนะคะ การงานของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าถ้าคิดจะออกงานให้หาไว้ก่อนอย่าออกแบบกระทันหัน แรงกดดันค่อนข้างมากซะด้วยนะคะในที่ทำงาน เป็นปัญหาสีชมพูแบบปัญหาเด็กน้อย ปัญหาที่จริงๆไม่ควรที่จะเกิด เพราะฉะนั้นอดทนนะคะ สู้ๆค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมังกรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเดือนเมษาไพ่ตอบว่าช่วงเดือนเมษาชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียอาหารเป็นพิษ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้และอวัยวะส่วนปลายหรือลำไส้ส่วนปลาย รวมไปจนถึงหน้าหน้าท้องค่ะ ท้องน้อยแล้วก็อวัยวะเพศเนาะแล้วโชคลาภล่ะคะ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรเรื่องโชคลาภนั้นยังไม่มีค่ะ และถ้าได้เลขเด็ดอะไรมาไม่ต้องบอกคนอื่นนะคะ ให้ซื้อเงียบๆ มิฉะนั้นเราเลขจะเคลื่อนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายของชาวราศีมังกร ความรักค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เดือนเมษา เขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรักค่ะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรักจะมีปัญหาหรือเกิดการไม่สมหวังได้ ส่วนคนที่โสดนะคะ คนที่เข้ามา เขาอาจจะไม่ถูกใจเราอะไรบางอย่างค่ะ ซึ่งก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะ คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะ ไม่ต้องฝืนค่ะ หาใหม่ ต่อไปเป็นราศีกุมนะคะ การเงินของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ ในช่วงเดือนเมษาไพ่ตอบมาว่ามีก็ไม่ต้องพูดค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องพูดนะคะ เพราะเขาบอกว่าถึงพูดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร แถมพอพูดไปแล้วอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำนะคะ การงานของชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนเมษาเป็นยังไง ไพ่บอกว่าเลือกที่รักมักที่ชังค่ะ ปากของเรานี่แหละค่ะจะพาซวย ยิ่งเราพูดแทนที่มันจะยิ่งดี มันกลับกลายเป็นเรื่องแย่ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ถ้าหากเขาไม่ได้ขอความคิดเห็นของเราในหน้าที่การงาน เราไม่ต้องออกความคิดเห็นค่ะ อยู่ในแบบของเราไปทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำไปนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีกุมในเดือนเมษาเป็นยังไง เขาบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยเรื่องสุขภาพก็ไม่ค่อยดีแถมยังมีเรื่องอุบัติเหตุซะด้วย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ จะไปไหนให้เตรียมตัวให้ดีก่อน ให้เช็คให้ดีก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมยานะคะ หรือแม้กระทั่งเตรียมสภาพรถ หรือเตรียมทุกอย่างให้เพียบพร้อมก่อนเนาะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ โชคลาภค่ะ เป็นยังไงคะชาวราศีกุมมีโชคมีลาภไหม เขาบอกว่าชาวราศีกุมไม่มีโชคเลยค่ะ แถมยังห้ามออกจากงานโดยฉับพลันอีกด้วย และอีกอย่างหนึ่ง คนที่มาบอกหวยเรามาเข้าฝันเรารอบที่แล้ว หรือเราได้โชคจากใครมาเนี่ย เรายังไม่ทำบุญให้เขาหรือเปล่า เขาไม่ให้เราในรอบนี้นะคะ ไปทำบุญให้เขาก่อนเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะของชาวราศีกุม ความรักของคนที่มีคู่และไม่มีคู่เป็นยังไงบ้างคะช่วงเดือนเมษา เขาบอกว่าคนมีคู่ ก็จะมีปัญหามีเกณฑ์ทะเลาะกันทั้งทั้งที่ความรักเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อย่ายึดทิฐิมากเกินจนเกินไปอะนะคะ แนะนำว่าค่อยเคลียร์กันแล้วกัน เพราะยังไงก็รักกันอยู่ดี ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ ต้องระวังเรื่องเอาแต่ใจ หรือต้องระวังการเป็นคนเจ้าปัญหาขี้สงสัยเอาไว้นิดนึง จะได้ทำให้ความรักเดินไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ต่อไปเป็นชาวราศีมีนนะคะ ดวงประจำเดือนของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษาการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินอ๋อเขาบอกมาเลยค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้ความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างที่จะมาก การเงินจากที่มีปัญหาอยู่ก็จะหมุนได้คล่องปรื๊ดเลย ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เงินที่หวังก็จะได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานของชาวราศีมีนนะคะ เป็นอย่างไร การงานของชาวราศีมีนเขาบอกว่าอย่าใจร้อนค่ะ ให้รอนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจหรือถนัดอาจสร้างปัญหาให้เราได้ หรืออาจจะไปล้ำหน้าชาวบ้านชาวเมืองเขาสร้างความหงุดหงิดได้ เพราะฉะนั้นให้ปฏิบัติตัวเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งโชว์พลังมากจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ และอีกอย่างหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงหรือการย้ายที่ทำงานมาใหม่ อาจจะยังไม่ใช่ที่ของเราอย่าเพิ่งเปิดเผยตัวตนมากนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนค่ะ เอาล่ะ สุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนอกจากความคิดมากหรือคิดไปเองนะคะ และยัง ยังต้องระวังเรื่องหัวใจด้วยจะสับสนนะคะ แสดงว่าสุขภาพไม่ได้แย่ แต่มันไปปั่นป่วนที่เรื่องของหัวใจแทนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจนะ มันไม่แย่ก็ไม่ได้แปลว่า เราจะทำตัวแบบเฉยเมยกับมันได้นะ ดูแลตัวเองนิดนึงแล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องโชคลาภค่ะ ชาวราศีมีนมีโชคไหม เขาบอกเลยค่ะว่าไม่มีโชคค่ะ คนที่ตายไปแล้วเขาก็บอกว่าเราได้ไปแล้วเราไม่ทำบุญให้เขา หรือมีคนที่เขาเป็นสิ่งลี้ลับอะค่ะมาให้แล้ว เขาบอกเราแล้วเราไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นงวดนี้ถ้าอยากเสี่ยงโชคอีก เขาบอกอะไรก็ให้ฟังนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปบอกต่อด้วย เพราะว่าเขากินบุญได้จากเรานะ เขาไม่ได้กินบุญได้กับคนอื่น ถ้าคนอื่นซื้อเขาไม่ให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เราเป็นคนซื้อเองนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักของชาวราศีมีนบ้าง ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลย เป็นยังไงคะ เขาบอกว่า ความรักของชาวราศีมีนสำหรับคนมีคู่ต้องระวังปัญหาคิดไปเองค่ะ เรื่องมือที่สาม บางทีเขาอาจจะสนใจจริงแต่มันยังไม่ทันได้มีอะไร พยายามอย่าไปยุยงส่งเสริม ให้เขาอยากจะออกไปหรือว่าไปทำให้มันมีปัญหาทั้งๆที่ยังไม่มีปัญหานะคะ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่ต้องระวังให้ดี เพราะปัญหาจากตัวเราที่เรามองว่าเขาอาจจะไม่โสดเนี่ย อาจจะทำให้เราชวดได้นะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีเมษค่ะ การเงินของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนเมษาไพ่ตอบมาเลยค่ะว่ามีเงินแต่ก็ยังต้องหมุนอยู่ยังมีปัญหาอยู่นะคะ มันอาจจะเกิดจากการที่ที่ผ่านมาเราอะสร้างปัญหาเอาไว้เลยต้องมาหมุนในช่วงนี้ แต่การเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานของชาวราศีเมษค่ะเป็นอย่างไรบ้าง การงานขึ้นมาเลยค่ะว่าทำอะไรไปตอนนี้ก็ไม่มีใครปลื้มละค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราอาจจะทำงานไม่ถูกสเปคหรือทำให้เขาผิดหวังเหมือนเราเองก็ผิดหวังในเรื่องของเงินเลยทำให้ผลงานออกมาไม่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะทุกข์หน่อยนะคะในสายงาน ต่อไปนะคะในเรื่องของสุขภาพราคาชาวราศีเมษเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงเดือนเมษาโอ้โห ได้เลขนี้ออกมาหมายถึงว่าเป็นเลขที่ซับซ้อนมากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือมีปัญหาเกี่ยวกับปลายประสาทข้อเท้าพลิกหกล้ม หรือตกบันไดหรือลื่นหรือเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะ ชาวราศีเมษเนี่ยเดือนเมษาเขาจะมีโชคกันไหมคะ ไพ่ตอบออกมานะคะว่าเกือบจะมีแล้วค่ะ แต่พอดีว่าเงินที่หมุนอยู่เนี่ยมันไม่พอค่ะ ซื้อน้อยก็ได้น้อย ซื้อมากก็ได้มากนะคะ แต่เขาบอกว่าตัวเราอาจจะไปซื้อเลขที่มันไม่ถูกอะค่ะ หรือไปชอบเลขที่ไม่ชอบ มันเลยทำให้เสียเงินฟรีซะเยอะนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสด ความรักของชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างคะ เอาละเขาบอกมาค่ะว่าถ้าคนที่เป็นคนมีคู่แล้วเลิกรากันไป มีเกณฑ์จะกลับมานะคะ แต่ตัวเราต้องให้โอกาส ถ้าไม่ให้โอกาสก็ผ่านไปค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่นะคะ กำลังจะได้ประสบพบเจอ แต่ตัวเราจะมีเวลามากพอที่พิจารณาไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องลองให้เวลาดูนะคะ ถ้าอยากคบหรืออยากมีใครสักคนเนาะ ราศีต่อไปเป็นราศีพฤษภนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ เอาละไพ่บอกมาเลยค่ะว่าการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่มีคน support ค่ะ คนที่เขารักเราไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะ เขาจะ support เราอย่างดีเลย ต่อไปนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานเขาบอกว่า ไม่ได้ก้าวหน้าไปจากเดิม แต่ก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิม แต่มีความถนัดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการงานยังไม่ต้องคิดรีบออกนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แบบมีคน support มีคนหนุนหลังเลยนะ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนเมษาเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะโอเคค่ะ สุขภาพตอบมาเลยค่ะว่าน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ไข้หวัดไอจาม ทอนซิลอักเสบเหงือกฟันมีปัญหา รวมไปจนถึงพวกหลอดอาหารนะคะ หลอดลม เอาง่ายๆก็คือช่วงปากจนถึงช่วงลำคอค่ะ ต้องขออภัยนิดนึงนะ เมื่อกี้มือมามือชนไมค์อ่ะ ทีนี้นะคะต้องขออนุญาตพูดเพิ่มเติมนิดนึง ช่วงนี้ให้ดูแลส่วนนี้ให้ดี รวมจนถึงปวดหลังปวดเอวปวดกระเบนเหน็บนะคะ และต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจด้วย อาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้กระทบกับเรื่องจิตใจ รวมไปจนถึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ไข้หวัดไอจามไม่พอยังมีโรคหัวใจหรือหอบหืดขึ้นมาเพิ่มด้วย ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างคะ เขามีโชคไหมประจำเดือนเมษา โอเคค่ะไพ่ตอบออกมาแล้วนะคะว่า โชคนั้นได้มาจากความขยันค่ะ หรือการไม่สร้างปัญหา เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้หมายความว่าตัวเราจะมีโชคก็ต่อเมื่อเราทำงานเท่านั้นเองนะคะ ประจำเดือนเมษาเนาะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภทั้งคนโสดและไม่โสดความรักเป็นยังไงคะ ไพ่ตอบออกมาแล้วนะคะว่า คนที่ไม่โสดเนี่ยมีเกณฑ์ว่าความรักจะพัฒนาไปได้ แต่เราต้องตัดสินใจว่าเราจะมาเจอเขา หรือต้องเลือกว่าจะต้องอยู่ไกลกันต่อไป หรือว่าไม่อยู่ใกล้กันดี แค่ต้องเลือกนะคะ ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกเนาะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ คนไม่มีแฟนเขาบอกมีคนคนนึงแอบชอบเราอยู่ แต่เขาไม่กล้าพัฒนากับเรา หรือตัวเราเองไม่อยากพัฒนากับเขาเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนิดนึงค่ะ ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีเมถุนค่ะ ดวงประจำเดือนนะคะของชาวราศีเมถุน เริ่มต้นอันดับแรกการเงินค่ะ ดวงการเงินประจำเดือนเมษาชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดการเงินมีปัญหาอยู่ชะงักค่ะ หากได้รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ ชาวราศีเมถุน การงานต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนค่ะ ช่วงนี้จะโดนหักหลังและโดนกลั่นแกล้งด้วย เพราะฉะนั้นหากอยากเปลี่ยนงานหรือกำลังที่กำลังจะโยกย้ายงานไปไหนนะคะ แนะนำไม่ให้พูดหรือไม่ให้บอกค่ะ ให้วางแผนและทำคนเดียวเงียบๆนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องสุขภาพค่ะ ชาวราศีเมถุน ดวงประจำเดือนเมษายนนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ ไข้หวัดไอจามนะคะ รวมไปจนถึงเหงือกฟันทอนซิลอักเสบค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีเมถุนจับไพ่ออกมาแล้วนะคะ ได้โชคจากแดนไกล ได้โชคก้อนใหญ่จากทางไกล หรือแสวงหางานในทางไกลจะทำให้ได้เงินมากขึ้น หากต้องการเสี่ยงโชคไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักของทั้งคนโสดและคนไม่โสดค่ะ ชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากตัวเอง หากไม่ยอมปล่อยผ่านทุกอย่างก็จะผ่านไปไม่ได้ค่ะ แต่หากเราปรงและไม่พยายามจับผิดทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนคนโสดนะคะ ชาวราศีเมถุนจะมีคนเข้ามาค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้สักระยะหนึ่งจะมีปัญหาได้ เพราะตัวเราอาจจะเป็นคนคิดมากหรือขี้น้อยใจเก่งไปนิดนึง ปัญหาตรงนี้จริงๆแล้วมองผ่านได้นะคะ ชาวราศีเมถุนแค่อย่าคิดมาก อย่าช่างสังเกต อย่าเก็บไปคิดเยอะค่ะ ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีกรกฎค่ะ ดวงประจำเดือนของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปเริ่มเลยนะคะ การเงินค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การเงินจับไพ่ออกมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าการเงินในคืนไม่เข้าคายไม่ออกหรอกค่ะ แต่พอดีมีคนที่เขารักเมตตาและก็ support อยู่นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง การงานนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ กำลังจะต้องเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เหมือนว่าเจ้าตัวจะคิดว่าทุกอย่างเป็นศูนย์ไปเสียหมด แต่ก็ยังมีกำลังใจดีๆที่จะทำงานต่ออยู่ค่ะ สู้ๆนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎบ้างค่ะ ดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดท้องค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ และต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากภายในหรือเลือดลมไม่ดีนะคะ หน้ามืดวิงเวียนศีรษะ รวมไปจนถึงอาการปวดเมื่อยที่ไม่รู้จักหายนะคะ รวมไปจนถึงระบบเกี่ยวกับเส้นประสาทบางอย่างนะคะ ที่ต้องระมัดระวัง ต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภค่ะ ชาวราศีกรกฎจะมีโชคไหมคะ ประจำเดือนเมษาชาวราศีกรกฎไม่ควรเสี่ยงดวงเลย ซื้อน้อยค่ะ แต่ว่ามีเกณฑ์ได้โชคนิดเดียว เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแล้วกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักค่ะ ของชาวราศีกรกฎทั้งคนโสดและไม่โสดเลยเป็นอย่างไรบ้างคะ ในตัวดวงบอกมาแล้วค่ะ มีเกณฑ์ความรู้สึกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไม่อยากพัฒนากับใครเลย ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ ถ้าเรามองให้มันแตกฉานนะ ส่วนคนไม่มีคู่ช่วงนี้จะยังไม่มีคนเข้ามาค่ะ และมีเกณฑ์รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต อันนี้ควรเน้นไปท่องเที่ยว เผื่อจะเจออะไรดีๆเด็ดๆบ้างนะคะ ราศีต่อไปเป็นราศีสิงห์ค่ะ ดวงของราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษาเป็นอย่างไรบ้างไปเริ่มกันเลยค่ะ ดวงการเงินค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษา เขาบอกว่าอ่ะยังหมุนอยู่นะคะ ยังแก้ไขปัญหาได้อยู่ แต่ก็รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ได้รับเหมือนกัน มีปัญหาอะไรหาคนช่วยยากมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ต่อไปนะคะ ช่วงการงานของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ เอาละค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย จริงๆแล้วมีคนที่พอจะช่วยเหลือได้ แต่ไม่ยอมบอกกล่าวเขานะคะ อาจจะทำให้เขาโกรธหรือไม่อยากช่วยเหลือก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีคนเมตตาก็ควรพูดควรคุยนะคะ หรือต้องพูดเพื่อขอโอกาสนะ จะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีสิงห์บ้างค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงประจำเดือนเมษาต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยว กับการปวดหลังปวดเอวนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระเบนเหน็บ และต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับจิตใจนะคะ อาจจะเป็นโรคหัวใจก็ได้ หรือหอบหืดก็ได้ มีปัญหาเกี่ยวกับช่วงทรวงอกก็ได้นะคะ และต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจอย่างเช่น อาจจะมีปัญหาทางใจ ความรักมีปัญหาหรือเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ทำให้ใจเราเนี่ยมันรู้สึกไม่โอเคได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นดวง เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภของชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้เขามีโชคไหมคะเดือนเมษา เอาละค่ะ เดือนเมษาชาวราศีสิงห์จะมีเรื่องดีๆแบบมืดๆเข้ามา คือมันมีเรื่องดีๆรออยู่แหละค่ะ แต่แค่ตอนนี้มันรอเคลียร์ปัญหาเท่านั้น เพราะฉะนั้นโชคจากการเสี่ยงดวงไม่มีเลยนะคะ ให้ศูนย์มาเลยทีเดียว ต่อไปเป็นเรื่องของความรักบ้างค่ะ ของทั้งคนโสดและคนมีคู่ ไพ่บอกว่าความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามแน่ๆ ถ้าคนที่มีคู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้ตัวเรานี่แหละค่ะ จะต้องเป็นคนจัดการก่อน ต้องใจเย็น ไม่ผลักไล่ไสส่งนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยความใจเย็นทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนคนโสด ถ้ามีคนเข้ามาคุยแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ลองหาเวลาให้กันดู ทุกอย่างจะพัฒนาไปได้ด้วยดีค่ะ ราศีต่อไปเป็นราศีกันค่ะ การเงินของชาวราศีกัน ประจำเดือนเมษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จับไพ่ออกมาแล้วว้าว เขาบอกว่าการเงินมันมีปัญหาก็จริงนะ แต่มันมีคนช่วยเหลือ เขาจะพลิกวิกฤตนะคะ ให้เป็นเรื่องดีได้ อืม แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานของชาวราศีกันบ้างเป็นยังไงนะคะ ช่วงเมษา ไพ่ก็ตอบมาแล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ อย่าไปบ่นหรืออย่าไปพูดอะไรเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ให้มากเดี๋ยวจะเป็นผลร้ายกับตัวเองนะ ต่อไปนะคะ เรื่องสุขภาพของชาวราศีเมถุนค่ะ เป็นยังไงบ้าง เอาล่ะค่ะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยน่าเป็นห่วง แต่รับ ประทานอาหารให้ตรงเวลาสักนิดนึงจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องระวังตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการกิน มันไม่ได้มีโรคอย่างอื่นหรอกค่ะ แต่ มันจะปวดท้องเล็กๆน้อยๆได้นะคะ หรือเขาเรียกว่าโรคเก่าจะกำเริบนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ เรื่องโชคลาภของชาวราศีกันเป็นยังไงนะคะ ประจำเดือนเมษาเขามีโชคไหม เขาบอกว่ามีโชคจากทางไกลนะคะ มีโชคจากการกราบไหว้บูชาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่ยอมขอก็ไม่ได้นะ ใครอยากสมหวังเรื่องอะไรนะคะ ชาวราศีกันเนี่ย แนะนำให้ลอง ไปขอพรกับท่านพญานาคดูนะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของความรักบ้างค่ะ ของคนโสดและคนไม่โสดเนี่ย ชาวราศีกันเป็นยังไงบ้างคะ เดือนเมษา เขาบอกว่าคนไม่โสดเนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้นะคะ ไปต่อก็ไม่ได้แย่ แต่เพียงแต่ว่าเราโลเลเลือกไม่ได้เท่านั้นเอง ส่วนคนไม่มีคู่นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ เพราะว่ามันไปต่อได้แต่ก็ไม่รู้จะเลือกยังไงดี มีหลายทางเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้น ไปต่อก็ดีไม่ไปต่อก็ดีค่ะ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีตุลค่ะ ดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ ของชาวราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างคะ จับไพ่แล้วเขาบอกว่าเอาละค่ะ จะมีคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาทำให้มีปัญหาจนอยากจะออกไปจากตรงนี้ เรื่องการเงินก็เลยมีปัญหาไปด้วยค่ะ เพราะว่าจิตใจอยู่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ ทำอะไรก็ไม่ดีในสายตาซะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้การเงินมีปัญหาหมุนเงินยากแล้วก็ไม่ค่อยมีคน support นะ นอกจากจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานของชาวราศีตุลบ้างค่ะ เป็นยังไง เอาละค่ะ เขาบอกว่าการงานเนี่ยที่ทนได้ทุกวันนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารัก หรือไม่ก็เป็นเพราะคนที่เรารักนะคะ จะทนอยู่ต่อไปได้ แต่ถ้าทนไม่ได้เนี่ยก็ ไม่น่ารอดเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีตุลค่ะ ช่วงเดือนเมษาต้องระวังอะไรบ้างเนาะ ตัวไพ่ออกมาว่าช่วงนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักหรอก นอกจากมองเรื่องอนาคตเหมือนคิดไกลมากกว่านะคะ สุขภาพไม่ได้แย่นะคะ ดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ แต่ก็ แอบนอนน้อยนิดนึงนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภค่ะ ชาวราศีตุลน่ะ ประจำเดือนเมษาเขามีโชคไหมคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าจะมีโชคค่ะ แต่ไม่ควรบอกใคร ไม่ควรแจ้งแก่ใครนะคะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปนะ มีคนคนหนึ่ง มีเทพองค์หนึ่งกำลังให้โชคให้ลาภอยู่ ต่อไปเป็นเรื่องความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษาของทั้งคนโสดและไม่โสดค่ะ เป็นยังไงบ้างนะ จับไพ่ออกมาแล้วนะคะ เขาบอกว่า มันเหมือนต้องเลือกเลยอะค่ะ คนที่ไม่โสดนะ มันเหมือนต้องเลือกระหว่างงานกับความรัก เพราะฉะนั้นจะไปต่อหรือพอแค่นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลยนะคะ ก็ทุกข์มากพอสมควรค่ะ เพราะฉะนั้นลองเดินหน้าดูไหม ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ยังโสดอยู่ เขาบอกว่าเน้นทำงานไปก่อนเถอะค่ะ เรื่องความรักเอาไว้ก่อนเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วดูเหมือนจะไปไม่รอดนะ ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงการเงินประจำเดือนเมษาเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ออกมาว่าดีเวอร์วัง มีเงินเก็บ มีคน support มีคนจะให้เงินที่หวังก็ได้ด้วยค่ะ โอ้โห นะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องการงานบ้างค่ะ การงานของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ค่อนข้างเครียดกับเรื่องงานนะคะ โดนกดดันค่อนข้างมาก และแถมยังมีคนไปว่าร้ายลับหลังเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นอดทนหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีพฤศจิกบ้างค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ เขาบอกว่าสุขภาพของชาวราศีพฤศจิกประจำเดือนเมษาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องโชคลาภของชาวราศีพฤศจิก เขาจะมีโชคบ้างไหมคะเนี่ยประจำเดือนเมษา เขาบอกว่าช่วงเนี้ยไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวงและไม่ได้รับโชคจากการงานแถมยังจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ว่าไม่มีโชคแต่เรื่องงานดีเงินดีก็ถือว่าโอเคนะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักค่ะของชาวราศีพฤศจิกประจำเดือน เมษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลย อ่ะโอเคค่ะ เขาบอกว่า ชาวราศีพฤศจิกนะคะ คนโสดเนี่ย ไม่ต้องคิดจะมีมองอนาคตไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะโดนหลอกนะคะ ส่วนคนไม่โสดแล้วมีคู่ไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้ก็อย่าไปกดดันตัวเองมาก อย่าไปโฟกัสอะไรกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะ เพราะมิฉะนั้นก็จะได้แต่ความทุกข์นะคะ แล้วก็ความผิดหวัง ราศีต่อไปนะคะ เป็นราศีธนูค่ะ ดวงของชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายนการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสี่ยงไพ่ออกมาแล้ว โอ้โอเคค่ะ การเงินดี มีคน support นะคะ ขอแค่เพียงเอ่ยปากหรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้ตามนั้นเลย ต่อไปเป็นเรื่องการงานนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เอาละค่ะ การงานก็ดีเหมือนกันจากที่มีปัญหานะคะ ชาวราศีธนูจะปรับไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันนะ จะมีคนคอย support ช่วยเหลือตำแหน่งที่หวังหรือความเจริญก้าวหน้าก็จะได้เช่นเดียวกันนะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีธนูบ้างนะคะ ประจำเดือนเมษาเป็นยังไง วาย ต้องระวังนิดนึงนะ โอ้ เกี่ยวกับท้องน้อยอวัยวะเพศค่ะ ช่วงนี้มันเป็นเลข ดำๆมาเลยแบบนี้หมอมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูแลตัวเองกันนิดนึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้หรือว่า พวกระบบขับถ่ายส่วนปลายอะค่ะ รวมไปจนถึงอวัยวะเพศท้องน้อย ย้ำจริงๆนะ เช็คสุขภาพกันหน่อยเด้อ ต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภนะคะของชาวราศีธนูเขามีโชคไหมประจำเดือนเมษานะ ไพ่ตอบนะคะว่าจะได้รับโชคจากทางไกล ทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของการงาน เอ้า แต่ไม่มีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ เป็นโชคแบบจากงานจากความรักเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะ ระหว่าง คนโสดกับคนไม่โสดของราศีธนูเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะท่านนะ ไพ่ตอบออกมาแล้วนะคะว่าเอาละค่ะ ใครที่รอให้คนรักเก่ากลับมา ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ส่วนคนไม่โสดความรักค่อนข้างระหองระแหงมีเกณฑ์จะเลิกกัน แต่มันเป็นเลิกที่ดีอะสมควรเลิกประมาณนี้นะคะ ส่วนคนโสดอยากให้คนเข้ามาไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวมีคนเข้ามา เพราะถ้าเรายิ่งรีบเราจะดูเหมือนว่าวิ่งหามันจะยิ่งดูวิ่งหนีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมรับฟังในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ